อันนี้ได้แนวคิดมาจากอะไรคะ
ต้นต้นแบบแนวคิดมาจากเรือครับโดยตัดรูปหัวท้าย
อ๋อ
หัวท้ายที่เป็นสามเหลี่ยม
รูปสามเหลี่ยม
อ๋อ
ออกไป จุดเด่นของน้องๆนี่คืออะไรครับ
ฐานบางขอบสูง
ฐานบางขอบสูงแน่
ฐานบางขอบสูงโอ้โห แล้ว
มั่นใจว่ารับได้หมดไหมคะ
มั่นใจไหม
ใช่ครับ
ได้กี่ลูกเนี่ย
หกสิบลูก
หกสิบลูก
หกสิบเลยอ่า
อ้าวอ้าวเป็นไงครับโลมาสีฟ้าแนวคิดของการออกแบบแล้วก็จุดเด่นเป็นยังไงครับ
พวกหนูได้แนวคิดมาจากขันน้ำค่ะ
ขันน้ำโอ
ขันน้ำอ๋อ้อ๋อ
แล้วจุดเด่นของน้องคืออะไรครับจุดเด่นตรงนี้
ประมาณคล้ายๆกันค่ะ
คล้ายๆกันก็คือ
ฐานบางขอบสูง
ฐานบางขอบสูงทำให้มันเบาที่สุดใช่ไหมเราคิดว่ามีความมั่นใจที่จะรับน้ำหนักได้ลูกแก้วกี่ลูกครับเนี่ย
มั่นใจไหมคะ
ประมาณสี่สิบลูก
เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงเอาอย่างนี้เราสู้ตายนะครับเอาเดี๋ยวเรามานับดูนะครับนับพร้อมกันค่อยๆใส่
สู้ไหวเนาะ ค่อยๆใส่ค่ะ หนึ่ง สองมีเทคนิคการใส่ด้วยอ่ะ
อ๋อมีเทคนิคการใส่ให้มันสมดุลกัน
ห้า
ห้าโอ้โห
หก
เจ็ด
เจ็ด สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเจ็ดอ๋อมีซ้อนด้วยนะคะ
มีซ้อนด้วยนะครับ
ยี่สิบแปดมีมีมีกันทางการทางอื่นทางอื่น
อย่าระวังระวังระวังอย่ามืออย่าไปโดนโต๊ะนะครับ
สามสิบสามสามสิบสี่
โอ้สามสิบสี่
สามสิบสี่